โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในเอเชียปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดย Newsweek โดยผลจากการวัดจาก สาม หัวข้อหลักคือคะแนนจากบุคลากรทางการแพทย์ ผลสำรวจประสบการณ์ผู้ป่วยและการวัดผลทางการแพทย์โดยปีนี้จะมีโรงพยาบาลอะไรบ้างลองไปดูกัน โรงพยาบาลที่ดีที่สุดในเอเชียปี สองพันยี่สิบเอ็ด มีใครบ้างอันดับหนึ่ง สิงคโปร์เจเนอเรล อันดับสอง โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยโตเกียว อันดับสาม เซนลุก อันดับสี่ อาซาน อันดับห้า โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยแห่งชาติโซล อันดับหก ศูนย์การแพทย์คาเมดะ อันดับเจ็ด โรงพยาบาลมหาวิทยาลัยเคียวชู อันดับแปด โรงพยาบาลกลางแห่งชาติญี่ปุ่น อันดับเก้า ศูนย์การแพทย์ซัมซุง อันดับสิบ โรงพยาบาลเซเวแร โรงพยาบาลสิงคโปร์เจเนอเรลนั้นเป็นอันดับที่เก้าของโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในโลกประจำปี สองพันยี่สิบเอ็ด โดย Newsweek นอกจากนี้ทางโรงพยาบาลบำรุงราษฎร์ที่ได้รับอันดับที่หนึ่งโรงพยาบาลที่ดีที่สุดในประเทศไทยปี สองพันยี่สิบเอ็ด ยังติดอยู่ในอันดับที่ หนึ่งร้อยหนึ่งถึงสองร้อย ท็อป สองร้อย ของโลกประจำปีนี้อีกด้วย